ลูกสาวก่อนออกเดินทางแอบยัดเงินสองหมื่นใส่กระเป๋าแม่แม่เพิ่งมารู้ที่สนามบินก็รู้สึกว่าความเหนื่อยล้าหลายปีมีคุณค่าขึ้นมาทันทีลูกเขยโทรมาประชดประชันบอกว่าเงินแค่นี้ก็แค่ทำตามธรรมเนียมถึงขั้นสาปแช่งให้เธอเอาเงินไปจ่ายค่ารักษาในโรงพยาบาลแม่ทนไม่ไหวพูดตรงๆว่าเงินนี้ลูกสาวให้มาถือเป็นน้ำใจไม่ต้องคืนถ้าเขากล้าปากมากอีกจะหักขาให้เดินไม่ได้ลูกเขยกลับด่าว่าเกาะกินลูกสาวขู่จะบุกมาสร้างเรื่องถึงบ้านแม่โกรธจนตัวสั่นรีบส่งไฟล์เสียงให้ลูกสาวฟังแต่สิ่งที่ได้คือคำตอบว่าแม่อย่าเพิ่งโมโหเดี๋ยวค่อยกลับไปคุยกันกลับถึงบ้านสามีถามไถ่อย่างห่วงใยแต่เธอกลับพูดไม่ออกด้วยความขมขื่นในใจเมื่อตอนลูกสาวแต่งงานไม่ได้เรียกสินสอดสักบาทยังแถมบ้านและรถไปด้วยแถมช่วยฝากฝังหางานให้หลังตั้งครรภ์ลูกเขยอ้างว่าพ่อแม่ต้องเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดไม่ยอมช่วยเลี้ยงลูกทำให้แม่ต้องดูแลทั้งหมดค่าใช้จ่ายตลอดสามปีที่ผ่านมาเธอเป็นฝ่ายควักเองแทบทั้งสิ้นพอมาถึงวันนี้เงินสองหมื่นที่ลูกสาวให้ด้วยความกตัญญูกลับกลายเป็นเรื่องน่าขันลูกสาวยังบังคับให้คืนเงินอีกแม่จึงหมดสิ้นความอบอุ่นในใจอย่างสิ้นเชิง